ก็สวัสดีกับช่องนายช่างอีกสักครั้งนะครับ เจอกันบ่อยๆนะครับ เจอกันทุกวันนะครับผม ก็วันนี้มาอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นหินเจียนะครับ ตระกูลหินเจียหรือว่า หินเจีย สว่านนะครับผมนะครับ เวลาเพื่อนๆใช้งานนะครับ ส่วนมาก สายไฟมันจะเสื่อมสภาพนะครับ เพราะว่าเรามีการโยกตลอดนะครับ มีการโยกตลอด ก็ตัวชุดหัว ประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับ แล้วก็เวลาเราเสียบเข้าเสียบออก แล้วก็ดึงนะครับไปเวลาเพื่อนดึงนะอย่าดึงประมาณนี้ ดึงประมาณนี้ชุดนี้มันจะหลวมไอ้ตัวนี้ของผม เสียแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็ตรงปลายนะครับ ตรงปลาย เวลาเราใช้งานเราจะโยกไปโยกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โยกไปโยกมาแล้วมันจะขาดในนะครับ สายมันจะขาดนะครับ ก็การเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ เปลี่ยนสาย AC เขาเรียกสาย AC นะครับก็คือเราไปหาซื้อสาย AC หนึ่งเส้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ สาย AC ประมาณหนึ่งเส้นนะครับผม เอาความยาวพอมานะครับ ซื้อสาย AC มาตามร้าน ขายอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปนะครับ หรือว่าสายที่ใช้กับคอมพิวเตอร์ก็ได้แล้วก็มาตัดนะครับมาตัดนะครับ มาตัดแล้วก็เรามา บักกี้นะครับ แล้วก็ใช้ท่อหดก็มี ก็ให้เพื่อนต้องมีหัวแรงด้วยนะครับ หัวแรง หัวแรงนะครับ หัวแรงใช้รุ่นไหนก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ เวลาต่อสายนะครับ แล้วก็พยายาม สายนะครับ มันจะมีสายสี น้ำตาลกับสีฟ้านะครับ ก็ต่อให้ถูกสายด้วยนะครับผม นะครับน้ำตาลกับฟ้านะครับ พอตัวนี้มันเป็น Black Decker นะครับ Black Decker นะครับเดี๋ยว ผมขออนุญาตถอดดู ถอด ดู ถ่านด้วยนะครับ ลองซูมมาเลยก็ได้ ออกแล้วผม ต้องยกเครื่องมาเลยมาซูมถึง ก็เช็คถ่านด้วยนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนสายนะครับ ตัวนี้นะครับดูถ่านนะครับถ่านว่าโอเคไหม ปริมาณถ่านพอไหมนะครับ ก็แค่ใช้ปากแบนนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วปากแบนถอดมานะครับ ช่างมันจะไวนะครับ ถ้าคนทั่วไปจะช้า แล้วก็ถอดประมาณนี้นะครับ แกะออกมานะครับ ตรวจสอบทั่วไปนะครับทั่วไป กายภาพทั่วไปนะครับ ตรวจสอบด้วยว่า ปริมาณของถ่านมีเยอะ ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าน้อยนะครับ ถ่านน้อยนะครับ อีกฝั่งครับ ถ้าถ่านน้อยก็ซื้อ มาเปลี่ยนเลยครับแกะออกมาหมุนหมุนนะครับหมุนออกซ้ายนะครับ ซ้ายเดี๋ยวดูปริมาณถ่าน ก็ส่วนมากที่เสียก็คือถ่านหมดแล้วก็สายขาดนะครับ ทุ่นไปนะครับ โอกาสน้อยน้อยกว่านะครับ ตอนนี้ยังพอมีนะครับยังพอมี พอเช็คถ่านเสร็จแล้วก็มาถอดนะครับประกอบ ก็ ท่อหดนะครับสองชั้น ท่อหดก็ ม้วนหนึ่งประมาณ10 บาทนะครับ หนึ่งเส้นประมาณ10 บาทถึง15 บาท ใช้สองชั้นนิดเดียวนะแค่นิดเดียวแล้วก็ ส่วนนี้นะครับ มันจะเป็นตัวป้องกันการที่เราโยกนะ ส่วนนี้ก็สายที่เราเปลี่ยนมาใหม่มันจะไม่ใช่ของเดิมนะครับส่วนมากแล้ว เราเสียบเข้าไปนะครับเสียบเข้าไป ลงไปนะครับเสียบเข้าไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ท่อหด นะครับ ท่อหด นี่นะครับ สายไฟนะครับจำเป็นต้อง ออกสี ดูด้วยสายไฟมันเก่าไหมถ้าเก่าเราต้องใช้คัตเตอร์ ทำความสะอาดด้วยนะครับ ทำความสะอาดให้มันมี ขาวเลยครับมันได้เชื่อมง่ายปักกี้ง่ายนะครับไม่ได้เชื่อม ประมาณนี้ รูดสายนะครับรูดสาย เวลาเราต่อมันจะบักกี้ง่ายนะครับ รูดสาย ตัวนี้ก็รูดสายนะครับ ก็อย่าลืมก็มีคัตเตอร์มี หัวแรงหรือว่าไม่มีก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ครับหัวแรงนะครับ ไม่ใช้หัวแรงก็ได้แต่ทางผม มีหัวแรงก็บักกี้นะครับแค่ ประมาณนี้นะครับขูด วิธีการเปลี่ยนสายไฟ AC ของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็หมุนนะหมุน ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ หมุนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะ แล้วก็สวม ท่อเข้าไปนะครับ ใช้สกอตเทปก็ได้นะครับสกอตเทป ทั่วไปนะครับที่ใช้กันทั่วไปนะ ใช้สกอตเทปได้ก็ได้ครับแต่ว่าทางผมจะไม่ใช้สกอตเทปนะใช้ ส่วนของเป็นท่อหดมันจะสะดวกแล้วก็มันจะไม่หลุดนะครับ ใช้ไปนานๆแล้วมันจะไม่หลุดแต่สองชั้นนะครับ สองชั้นจะโอเคกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ สวมไม่ได้ก็ต้องตัดนะครับ โทษสองชั้นพร้อมบักกีด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีหัวแรงนะครับ ก็ใช้แค่พันธรรมดาแล้วจะท่อคุมนะครับ สองชั้นบักกี นี่นะครับ แล้วก็ สวมเข้าไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับสวมตัวนี้ก่อน ตัวป้องกัน การโยกนะครับ แล้วก็สวมเข้ามาฝั่งนี้นะครับแล้วก็บักกีแล้วก็ เท่าหาเท่านะครับ ประมาณนี้นะครับลองซูมเข้ามาเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเราต้องหมุนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะครับ หมุนหมุนหมุนนะครับให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับแล้วก็ชิ้นงานต้องสะอาดด้วยนะครับถ้าออกดำๆต้องขูดให้ ออกสีทองแดงนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ ปืดปืด ให้ มันตีเกลียวให้มันแน่นนะครับประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้ ตะกั่วต้องยาวกว่านี้นะครับสายไฟที่ปอกออกมานะครับ ใช้ครีมก็ได้นะครับไม่ใช่มือก็ได้แต่ว่า ผมถนัดมือนะครับถนัดมือ เพราะว่าชิ้นงานมันเล็ก นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวต้องบักกีนะครับ ก็ถ้าบักกีก็ ต้องมีหัวแรงนะครับหัวแรงตัวนี้นะหัวแรง หัวแรงแล้วแต่รุ่นไหนนะครับ โอเคอยู่นะครับ ติดถ้าเกิดชิ้นงานสะอาดถ้าไม่สะอาดมันจะไม่ติด แต่ถ้าเพื่อนๆ ไม่มีหัวแรงก็ จำเป็นต้อง ปอกตัวนี้ยาวนะครับแล้วก็หมุนให้ยาวนะครับแล้วก็ใช้เข้าคุมนะครับอีกรอบนึงครับแล้วก็ สำคัญก็คือเหล็กไฟนะครับเหล็กไฟ เรือไฟเช็คนะครับ เอาก่อนนะครับประมาณนี้นะครับเหล็กไฟ เหล็กแล้วก็มีไฟด้วยนะครับเป็นเหล็กแล้วมีไฟด้วย ก็คือเหล็กไฟ
เหล็กไฟ
อันนี้ครับ น้อง ซูมเข้ามาเลยนะครับประมาณนี้นะครับ เข้าไปนะครับเข้าไป นะครับแล้วก็ใช้เหล็กไฟจุดนะครับ หรือว่าโบรอนก็ได้นะครับ อันนี้ใช้เหล็กไฟจุดก่อนนะครับแต่ถ้าของช่างนะครับ จะใช้ตัวนี้นะครับ ใช้โบรอนไปเลย ใช้เบอร์ร้อนหรือใช้ ถ้าเกิดของ ที่บ้านนะครับ มีเครื่องเป่าลมร้อน หรือว่าไดร์เป่าผมก็เป่าได้นะครับ แต่ผมมันเหล็กไฟมันอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็เลยต้องใช้เหล็กไฟ
ได้ผมนี่เอาอยู่
ไดร์เป่าผมก็ได้นะครับ อันนี้นะครับ เปิดนะครับเปิดนะครับจุดเข้าไปนะครับสองชั้นนะครับ แน่นนะครับ ระวังถ้าเกิดมีเศษ สายไฟนะครับ ที่ว่าเป็นเศษประมาณนี้นะครับ ออกมาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะช็อตนะครับ เป็นเส้นเล็กๆ ตัวนี้ นายช่าง ว่าทำไมเราต้องกวดให้มัน เราต้องหมุนให้มันแน่นนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่ามี ฝอยสายไฟเล็กๆ ออกมาประมาณนี้นะครับแล้วเราไปพันนะครับไอ้ตัวนี้จะช็อตเราหรือว่า อันตรายนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เอาอีกทีนะครับ เดี๋ยวเหล็กไฟอีกรอบนึงครับเหล็กไฟ เหล็กไฟ เปิด เปิดครับโอเค แล้วก็ส่งเข้ามานะครับส่งเข้ามาอีกครั้งนึง สองชั้นนะครับสองชั้น ก็หาซื้อไม่แพงนะครับ ตัวอุปกรณ์พวกนี้ก็ซื้อเก็บไว้ที่บ้านนะครับเผื่อใช้งานนะครับ มันจะปลอดภัยนะครับ มันจะเซฟ นะครับ แล้วก็จับสาย แล้วเข้าอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ล็อก สายไฟนะครับ ล็อกสายไฟ ต้องมีไขควงแฉกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จบงานได้นะครับกับไขควงแบนตัวเล็กนะครับ อุ้ยเดี๋ยวหน่อย
เขายิงกัน
เอา รถเดี๋ยวนี้มันมี นั้นด้วยนะ เสียงดังด้วยนะครับ เอาคลายน็อตอีกสองตัว ตัวนี้เป็นแบ็คเดคเกอร์นะครับ ยี่ห้อ บ้านๆนะครับยี่ห้อบ้านๆ แบ็คเดคเกอร์อันนี้สองตัวนะครับ คลายออกมา ตัวนี้คลายออกมาแล้วก็ สวมเข้าไปนะครับสวมเข้าไป ตัวนี้ยึดแน่นแล้วนะครับ ถ้าเกิดสายไฟมันจะไม่โยกแล้วนะครับแน่นนะครับ ใช้ตัวล็อกตัวนี้นะครับ แล้วก็ประมาณนี้ ตัวนี้ เปิดปิดนะครับ ไอ้ตัวนี้จะใช้คล้ายๆกับของสว่านมากิต้านะครับ แต่ที่ผมใช้อยู่ บางตัวมันจะปรับตรงนี้นะครับฮิตาชิผมชอบมากนะมันจะปรับ ปิดเปิดตรงนี้บริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ฮิตาชินะครับ เวลาเรากดปิดมันง่ายนะครับ แต่ถ้ามาเวลาเรามีใช้แล้วก็ มีอุบัติเหตุหรือว่าต้องการปิด ทันทีเนี่ยมันจะไม่ทันนะครับ แต่ถ้าอยู่บริเวณนี้มันจะเร็วกว่านะครับ ไม่รู้นายช่างว่าประมาณนั้นครับ มั่วๆครับ
มัวมัว
มั่วประจำครับ อีกตัวนะเข้าแล้วครับนะครับ ดูใหม่ไหมครับเอาไม่ออกแล้วเอา เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วเสียบเข้าไป นะครับ แล้วก็กด ล็อกป๊อกนะครับ
ให้ดัง ดังป๊อก
ไม่มีแต่เสียงเราที่ดังป๊อก แล้วก็น็อตอีก2ตัวยึดนะครับ อุ้ยหล่น ทำไม่ได้เลยใช้แม่เหล็ก นี่ครับใช้แม่เหล็กช่วยเลยครับแม่ แม่เหล็กแรงดูดสูง ขันเข้าไปนะครับ ขันเข้าไปก็การดูแลอุปกรณ์พวกเครื่องมือนะครับงานช่างทั่วไป จำเป็นนะครับจำเป็นต้อง เบื้องต้นเราไม่ต้องพึ่งช่างถ้าเกิดเราอยู่ใกล้ๆนะครับ พาไปหาช่างก็ลำบากนะครับ ก็หัดทำไม่ยากนะครับของมันประมาณนี้นะครับ
แล้วเวลาเสียบ
แบบ อย่างเดียว ยังไม่ได้ใส่
ยังไม่ได้ใส่แบต
จริงๆแล้ว ถ้าเกิดเรามีแล้วว่างเราแกะหมดเลยนะครับแล้วก็ ทำความสะอาด ทุ่นด้วยตัวทุ่นด้วยนะครับอันนี้ผม วันนี้ขี้เกียจวันนี้ขี้เกียจ จะทำงานอื่นต่อนะครับ ปาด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 เดี๋ยว ดูก่อน เกือบหมดแล้วนะครับ ทานเกือบหมดแล้ว ปืดปืด ปาดปาด มันมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย มันไม่ลงล็อก มันต้องลงล็อกด้วย อะไรของมัน อะไรของมัน ไม่ใช่ ต้องลงล็อก ต้องเข้าล็อกนี้ด้วยนะครับ โอเค สำคัญตัวปลายนี้ด้วยนะครับ มันจะไม่ลงล็อกนะครับ เดี๋ยวนี้ ทำเข้าไปนะครับ สำคัญตัวปลายนี้ด้วยนะครับตัวปลายนี้ เวลามันใส่ถ่านนะครับ ตัวปลายนี้ตัวเดยนี้มันจะเข้ากับชุด spacer หรือบากบริเวณนี้นะครับ สำคัญนะครับเวลาถอดออกแล้วนะครับ ก็เราแค่ถอดมาดูนะครับว่า ถ่านมีไหมถ้าไม่มีก็เราได้เปลี่ยนเลยนะครับ จะปากแบนอัดยัดเข้าไปครับก็ต้องเข้าไปประมาณนี้นะครับ นะครับ นะครับนะครับ อุ้ย หล่นนะครับ มือไม่แข็ง แรงไม่มี ก็เดี๋ยวขออนุญาต test นะครับ ขออนุญาต test ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่มี ground นี่คืออันตรายมากครับ เปิดทิ้งไว้นะครับ ต้องจับให้แน่นนะครับ ก็จบแค่นี้นะครับ น่าจะเรียบร้อยนะครับขันน็อตไม่แน่นหรือเปล่านี่ตัวนี้ ก็ตัวนี้เราถอดสามารถถอดมาอัดจระบีได้นะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขันไม่แน่นเดี๋ยวผมถอดแกะมาเลยครับ เดี๋ยวเอามาอัดจระบีด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอจบการ present เรื่องการเปลี่ยนสายไฟแค่นี้ เดี๋ยวผมอัดจระบี ผมก็ถ่ายรอบใหม่นะครับ มันคลิปมันจะยาวนะครับคลิปมันจะยาวนะครับ เดี๋ยวเพื่อนจะไม่ดูนะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันด้วยกับการเปลี่ยน สายไฟ AC นะครับของ หินเจีย แบ็ค เดกเกอร์นะครับ น่าจะอ่านว่าแบ็คเดกเกอร์นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นของอังกฤษแบรนด์อังกฤษครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ